ครับ สวัสดีครับ ผมนายบุญเลิศรักษาสัญญา ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านปางคาม ตำบลปางมะผ้า อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน บ้านปางคามของเรา ได้รับเงิน ขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และผมนายบุญเลิศรักษาสัญญาได้ มาเป็นได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้าน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากได้รับตำแหน่งมาก็ได้มีการ แบ่ง จัดการทำงาน เรื่องกองทุนแม่แล้วก็กองทุนต่างๆ ออกเป็นฝ่ายๆ
จากฟ้าประทาน เพื่อท้องถิ่นไทย
ซึ่งกองทุนแม่ของเรา ได้มีการ จัด เป็นรูปแบบกิจลักษณะ โดยมีท่าน ผู้ช่วยเกษมเกิดทวีกิจเป็นประธานดำเนินโครงการ ซึ่งหมู่บ้านของเรานั้นมีทั้งหมด กองทุน สองสาม กองทุน เน้นๆก็เรื่องกองทุนแม่ของแผ่นดินเน้นไปเรื่องการ แก้ไขปัญหา ยาเสพติดเป็นหลัก แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน ซึ่งก็มีนายบัณฑิตธรรมทวีสินเป็น ประธานกองทุน นอกจากนั้นก็จะมีกองทุน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ในชุมชน นอกจากนั้นก็จะมีกองทุนหมูซึ่งมีกลุ่มแม่บ้านเป็น ผู้บริหารกองทุน
พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน
ชาวบ้านได้ร่วมกัน ออมในการร่วมประชุมประจำเดือนทุกเดือน ตามแรงศรัทธาของผู้เข้าร่วมประชุม
น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่
นอกจากเรามีการออม กองทุนแม่ของแผ่นดิน ในทุกๆเดือนที่มีการประชุมประจำเดือนแล้ว ยังมีการสนับสนุน เรื่องการ ป้องกัน ปัญหายาเสพติดเช่นมีการจัดให้มีการแข่งขันกีฬา ในช่วงที่ไม่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เราก็จะส่งเสริมให้เด็กเยาวชนมีการจัด แข่งขันกีฬาประจำปี นอกจากนั้น <coughs> เราก็ยังได้มีการใช้งบประมาณของกองทุนแม่ในการ ก่อสร้าง ป้อมยาม ทางเข้าหมู่บ้าน ซึ่งเป็นสิ่งปลูกสร้างถาวร อันนี้เราก็ได้ดำเนินโครงการไปแล้วโดยใช้งบกองทุนแม่ของแผ่นดิน แล้วในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เราก็ได้ใช้งบกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านปางคามสมทบในการ ก่อตั้งจัดตั้งตำรวจชุมชน ซึ่งเราก็ได้รับ การประสานงานหรือว่า ได้รับความ ร่วมมือจากสภ.ปางมะผ้า ให้มีการจัดตั้งตำรวจชุมชนทั้งหมด สิบสอง นาย ซึ่งเราก็ได้มีการจัดการอบรมตัดชุด ตำรวจชุมชน เราก็ใช้งบ ในการตัดชุดให้กับตำรวจชุมชนในการอบรมไป แปดพัน บาทในรอบปี หกสี่ ที่ผ่านมา ก็ การบริหารงานในชุมชนก็จะแบ่งเป็นฝ่ายๆผู้ช่วยแต่ละคน ก็ได้ทำงานช่วยกันเป็นฝ่ายๆไปรวมถึงคณะกรรมการของหมู่บ้าน ก็จะ บริหารงานให้แจกจ่าย ให้ทีมคณะกรรมการหมู่บ้านทีมผู้ช่วย ได้รับผิดชอบในแต่ละงานไป กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านปางคามนั้น เราได้ รับการ ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจาก คนในชุมชนเป็นอย่างดีทั้งในด้านการ ช่วยกันดูแลป้องกันปัญหายาเสพติดเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งปัญหายาเสพติดในชุมชนนั้น ในรอบ ยี่สิบ ปี ที่ผ่านมาก็ไม่พบประวัติในการ มีผู้เสพผู้ค้าที่เกิดขึ้นในชุมชนผมที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ก็ดูแลในภาพรวม ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ
ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุม